ต่อมา fillet แล้วก็ต้องไป Chamfer นะ Chamfer คืออะไรอย่างก็คือการตัดแล้วให้มันเป็นมุมตัดนะเป็นมุมตัดของกระดาษเนี่ยคล้ายๆตรงนี้เห็นไหม คือตัดโชะ อันนี้คือระยะตัดเท่ากับ10ตัวนี้ระยะตัดเท่ากับ10กับ20นะ Chamfer เนี่ยเขาจะตัด เขาเรียกว่าตัดระยะนะก็คือต้องไปตั้งระยะของการตัด ปกติแล้วเราจะตั้งเท่ากัน นะครับระยะของการตัด Chamfer จะเรียกว่า distance นะครับจากโจทย์ตัวนี้เราจะตัดที่10กับ10ก่อน เพราะนั้นผมไปเลือก Chamfer Chamfer อยู่ตรงนี้ อยู่ซ้อนกับ fillet ไอ้สองตัวนี้เป็นคำสั่งเพื่อนกัน fillet กับ Chamfer นะ ตรงนี้อยู่ตรงไหน เห็นไหม อยู่ตรงนี้ เห็นไหมซ้อนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่นี่อยู่ใกล้ๆกันเห็นไหม Chamfer ตรงนี้ไม่มีนะฮะมีปุ่มใหญ่ตรงนี้นะ เพราะนั้นเราเรียกคำสั่ง Chamfer มาก่อน นะ พอเรียกคำสั่ง Chamfer ปุ๊บมันจะมีโหมดเพียบเลย เราไม่ต้องสนอันอื่นนะเราสนอันนี้ distance นี่ตอนนี้เขาบอกว่า dis 1เท่ากับ10 dis 2เท่ากับ10ไอ้ dis ตัวนี้ก็คือ distance ก็คือระยะของการตัด ตอนนี้เป็น10กับ10อยู่แล้วเนาะก็คือตรงเลยตัวนี้ แสดงว่าเราใช้ได้เลยเราก็ enter เลย นะเราก็ใช้ได้เลยทุกทีเราไม่ต้อง enter แล้วก็ตั้งเลย เห็นไหมใช้ต่อก็เรียกคำสั่งซ้ำ นะคุณจะไปกดตรงนี้ใหม่หรือคุณจะกด space bar ก็ได้มันก็จะวนคำสั่งเดิม เพราะตอนนี้เป็นชุดคำสั่งของ Chamfer อยู่ นะครับ ข้างล่างเราต้องการตั้งให้เป็น10กับ20เพราะนั้นเราก็ไปตั้ง distance ใหม่20อีกตัวหนึ่งคือ10เห็นไหมพอคุณพิมพ์20ปุ๊บไอ้ตัวใหม่ที่เกิดมันก็จะเป็น20ตาม คือมันพยายามล็อกให้มันเท่ากัน แต่เราสามารถตั้งให้มันต่างกันได้ อันนี้ผมตั้งให้มันเป็น20กับ10ผมก็ enter เสร็จแล้วผมก็มาคลิก เส้นประกอบ2เส้นเห็นไหมมันก็จะวิ่งเป็น10กับ20ตัวนี้ไม่แน่ใจได้ไหมเพราะเมื่อวานผมลองแล้วมันตัดไม่ได้นะต้องระเบิดก่อนนะผมจะขออนุญาตระเบิดก่อนนะระเบิดคือคำสั่งตัวนี้นะให้มันแยกชิ้นส่วนก่อนปั้งนะเสร็จแล้วค่อย Chamfer ใหม่ Chamfer ก็เลือกเป็นเส้นนี้ก่อน แล้วก็เส้นนี้ อ่ะไม่ถูกผิดด้านเห็นไหมถ้าเลือกด้านผิดรูปร่างจะผิดเพราะว่าตอนนี้มันเป็น10กับ20เพราะฉะนั้นผมต้องเลือกเส้นทางด้านตั้งก่อนนะผมย้อนกลับผมเลือก Chamfer ใหม่ เลือกเส้นนี้แล้วก็เลือกเส้นนี้ นี่ เห็นไหมมันถึงจะเป็นระยะตัดที่ตรงกับโจทย์ นะแต่ปกติเราไม่ได้ตั้งให้มันต่างกันนะ เราตั้งให้มันเท่ากัน10 10 20 20หรือเท่าไหร่ก็ได้ บางทีมันน้อยไปแล้วก็เปลี่ยน คือมันจะตัดเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความพอใจอ่ะเพราะว่างานของเราไม่ได้เป็นงานทางด้านเครื่องกลหรือด้านวัตถุใช่ไหมที่เราจะต้องตัดแล้วมันระยะมันต้องเป๊ะๆของเราขอแค่ตัดให้มันเกิด ให้มันเป็นมุมอ่ะเพราะฉะนั้นระยะพวกนี้มันตามใจฉัน เหมือน fillet ก็เหมือนกันมันเป็นระยะตามความพอใจ แต่ถ้าเป็นงานแบบทางด้านเครื่องกลเขาจะต้องตัดให้มันถูกองศาระยะรัศมีมันจะต้องแม่นกว่าเราเยอะนะครับ ต้องเนียบกว่าเราเยอะ เอาไปใช้กับงานไฟฟ้าอย่างไรตรงนี้ครับ Chamfer EE นี่ สีมันเป็นสีเขียวอยู่นะอย่าเปลี่ยนสีก่อนนะ จะได้เห็นชัดนะ เห็นเป็นสีแดงแล้วกัน ลองซูมตรงนี้ดูเห็นไหม เนี่ยตรงนี้โดน Chamfer ไป เนี่ยก็คือตัดให้มันเป็น มุมตัดเนาะคือตรงนี้คุณจะใช้ fillet ก็ได้หรือคุณจะใช้ Chamfer ก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ผมส่วนใหญ่ก็มาใช้บริเวณพวกนี้ ก็ใช้ Chamfer เลย แล้วดูสังเกต distance เห็นไหม 0.1 ทั้งคู่ ลองใช้ดูก่อนพอใจไหม ถ้าพอใจก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณบอกเฮ้ยมันตัดน้อยไปว่ะ ไม่สวยเปลี่ยนใหม่ distance เปลี่ยน d ใหม่เปลี่ยน distance ใหม่ ตะกี้ 0.1 ใช่ไหมอ่ะ 0.15 ทั้งคู่เลยเท่ากัน ผมตั้งเป็น 0.15 ทั้งคู่แล้ว เพราะนั้นผมก็มาใช้ ปึ๊บเห็นไหมมุมตัดก็จะมากขึ้นกว่าเดิม นะถ้าบอกว่าชอบแล้วก็ใช้ต่อ Chamfer ต่อ คลิก2เส้น ใช้ต่อ Space Bar คลิก คลิก Space Bar คลิก คลิก นี่นะเสร็จแล้วนะแต่มันเป็นสีเขียวเนาะ นี่ อันนี้ก็อยู่ที่การควบคุมระยะของการตัด มุมตัดว่าเราอยากจะตัดเท่าไหร่ นะครับเนี่ยเอามาใช้กับงานไฟฟ้าตรงบริเวณ riser diagram ได้นะครับ มันวิ่งมาชนกันเลยนะ วิ่งมาแล้วก็ตัดนะเหมือน fillet อะวิ่งมาแล้วก็ตัดโค้ง นั้นเส้นไม่จำเป็นจะต้องมาจ้าเอกันก็ได้เราใช้ประโยชน์ของพวกเนี้ย เวลาเราทำแบบ เส้นอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ขอให้มันวิ่งมาปุ๊บแล้ว fillet กันวิ่งมาปุ๊บแล้ว chamfer กัน นะครับทำได้นะครับ